โอ้ พี่จ๋า น้องขอลา ไป ก่อนรักสองแสกแส เสียทีคู่ แข่งอยู่ไป อายเขา พี่ ไม่คิด
เสียงปรบมือครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจสักครั้ง กราบขอบคุณนะครับ
สัญญาแล้วมาทอดถอน ผูกรักซ้อน ถอนรักนี้ชาตินี้มีแน่นอน น้ำคำที่เคยพร่ำวอนยามหนาวจะเฝ้ากอดนอนกลับมาทวน รักกันได้ ลงเถิดทูลให้สูญความดีชาติไม่มีไม่ขอจากกันมาผูกพันที่ฝัน ชาตินี้ ขอห่างไกล ชาติใหม่ขออธิษฐานอย่าพบกัน รักมา ความรักมา ขอ ที่ ชาติดี หา ชายหลายใจไม่หมายวิวา ข้าเสื่อมศักดิ์ศรี สิ้นสุดกันที ชายชั่ว พี่บุญตาจ๋า ทำไมพี่ถึงใจร้ายกับราตรีเหลือเกิน
ขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าของรางวัลนะครับ มอบให้กับ น้องฝ้ายของเรา ที่รับบทเป็นราตรีนะครับเมียของแม่ทัพคนกลาง หลังจากว่าเธอได้เสียนะครับจนเธอตั้งท้อง คลอดลูกแล้ว แม่ทัพก็ยังไม่มา นี่ครับ หัวอกของลูกผู้หญิง
แม่สัญญาเอาไว้ ว่าจะกลับมารับราตรีไปอยู่ด้วย จนป่านนี้ ราตรีคลอดลูกชายให้พี่แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววที่พี่จะกลับมา พี่จะรู้บ้างไหม ว่าฉันจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน ต้องถูกชาวบ้านติฉินนินทา ราตรีก็คงจะไม่เข้มแข็งพอที่จะมีชีวิตทนอยู่อีกต่อไปแล้ว แม่ตอมจ๋า อย่าหาว่าลูกคนนี้ เป็นลูกที่อักตัญญูเลยนะจ๊ะ แต่ลูกคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้จริงๆถ้าหากไม่มีพี่มนตา ลูกจ๋า แม่บอกไว้ว่าชาติหน้ามีจริง
ขอบคุณครับ
ขอให้เราทั้งสองคน ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน ส่วนชาตินี้ แม่ราตรีขอลาก่อนนะลูก จะเขียน จดหมาย บอกลา แทนว่า จะ อ่านจบ ลูกขอ ลา ไปเป็นศพ จะขอ หลบ ซ่อนเร้น ครั้นจะเอาลูกไปด้วย ก็เกรงจะซวยเพราะแม่ ฝากลูกรักไว้ ให้ดูแล เพราะเห็นว่าแม่ เลี้ยงเป็น ส่วนราตรี แม่ไม่ต้องรอ ลูกนี้จะขอ ลาตาย จะยอมเป็นศพ หลบหาย จะไม่ให้ใคร พบเห็ จะขอ เป็นศพ หลบเข้าวัด ให้เขา มัด ขึ้นเมน ลูกแม่
เหมือนว่าเธอจะหลั่งน้ำตากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ลาก่อนนะลูก
ก่อนที่เธอจะจากไปนะครับก็ได้เขียนจดหมายวางไว้ข้างลูก